Happy New Year Bloxth ฉลองด้วยการ flash sale ลดราคามินิเกมลุ้นรับ unit แบบคุ้มๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับนะผมก็จะอยากเล่นเขาเขาเรียกว่าอยากเล่นแบบใหม่มั่งนะครับมันก็ไม่เชิงอยากเล่นหรอกนะครับนะก็คือแบบว่าอยากมีแบบ map ใหม่ๆมาลองเล่นดูบ้างนะก็เป็น map ไอตัวนี้นะครับนะก็คือคนละ map กับที่ผมเล่นนะครับนะผมก็ไม่มี ไอ ดี นะเดี๋ยวผมจะไปซื้อในเว็บนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากจะเอา ไอ ดี ที่ผมเล่นอีกแบบหนึ่งมาเล่นไงมันจะได้แบบ เอ เอฟ เค ได้คนละ map อะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าผมซื้อเว็บอะไร โอเคนะครับและเป็นเว็บ Bloxth นั่นเองนะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับในสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อตามผมนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อ่าไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับแล้ววิธีการเข้ามาตอนแรกมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมนะเออเขาเรียกอะไร เข้ามาหน้าอย่างนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เลยดีกว่านะจะได้ไม่ยากนะครับผมนะเออแต่ว่าถ้าจะเข้ามาตามก็กดตามผมได้เลยนะครับไอ้ตรงนี้หมวดหมู่นะแล้วก็จำหน่าย เอ่อ ไอ ดี นะครับผมเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้นะครับนะผมก็จะทำการซื้อเนี่ยดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับดูดิดูนะฮะก็ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืม login นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอง login อะไรก่อนเนาะ โอเคตอนนี้ผม login ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะทำการซื้อนะครับนะเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเนี่ยก็อย่าลืมไปเติมเงินก่อนนะเดี๋ยวอ่านดิโอ้นี่นะครับนะมันจะ random สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทนะครับทุกคนนะครับเนี่ยเหลือ coin นั่นเองเอาไปสุ่มต่ออะไรประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยก็คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบตัดตอนที่ผมซื้อเสร็จแล้วกันละกันนะครับผมเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยเชี่ยตัวผมมันเป็นเป็นงี้วะเฮียโคตรเท่เลย โอ้โหเอ้าทำไมตังผมมีหกร้อยเองอะไหนบอกสามหมื่นถึงสี่หมื่นนะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวดู unit ดิ อุ้ย mythic หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับนะอ๋อมันอาจจะเป็นมูลค่าของ unit หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะเฮียคูณหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า โอ้มีโอ้ยระดับ easy ก่อนเลยละกันมี fast mode คูณสองอุ้ย enemy มาเร็วคูณสอง skip auto มา มี mythic ตั้งหลายตัวกลัวอะไรฮะ โอ้ดูดิที่ผมวางทุกตัวเลยทุกคนไปผ่านให้มันรู้ไปดูดิ <laughs> อุ้ยตัวแบบอุ้ยโมเดลเกมนี้อย่างเท่เลยทุกคนดูดินี่แม่งสวยจัดอะดูดิ โอ้ดูดิหูนี่น่าเป็นแบบ Speakerman ป่ะนะครับตัวนี้ที่อย่างโหดแล้วตัวนี้แบบอย่างเท่ดูดิโอ้โห โอ้ยดูบอสแล้วทุกคน ไม่ไหวไม่รู้ไปหมื่นห้าเลือด ดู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  เรียบร้อย เฮ้ยไหวไหมเนี่ย <laughs> ชักแปลกๆละแปลกๆละเฮ้ยไหวคิวโอ้โห เรียบร้อยชนะโอ้โหแม่เอฟเฟกต์โคตรเท่โอเคฮะบายผมนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย